กรดไหลย้อน โรคกระเพาะ ปวดท้อง แสบท้องบ่อยๆ เบื่อทานยาแล้วไม่ดีขึ้น แนะนำมาลองทานผงกล้วยน้ำว้าดิบดูค่ะ รสจืดไม่ฝาดไม่ขม ชงง่าย ใช้ผงกล้วย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือ สอง ช้อนชาผสมกับน้ำอุ่น สองร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง แก้วกาแฟ จะใส่ขวดเชคแบบนี้ก็ได้ สะดวกละลายเร็วดื่มง่าย เติมน้ำผึ้งได้แต่ระวังเรื่องความหวานนะคะ คนมีอาการจุกคอแน่นอกแสบท้อง ให้ดื่มก่อนอาหาร สามสิบ นาทีเช้าเย็นติดกันสักระยะหนึ่ง ถ้าอาการดีขึ้นหรือไม่มีอาการแล้ว ให้ดื่มวันละหนึ่งครั้งก่อนอาหารเช้า ผงกล้วยน้ำว้าดิบมีสรรพคุณช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยบรรเทาอาการจุกเสียดแน่นอกแสบร้อนท้อง มีไฟเบอร์สูง ช่วยแก้ท้องผูกได้ มีตัวช่วยที่ดีแล้ว อย่าลืมเลือกทานอาหารให้เหมาะสม กรดไหลย้อนและโรคกระเพาะจะดีขึ้นได้ด้วยการปรับพฤติกรรมการกินควบคู่ไปด้วยนะคะ